สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Angel Card Reading Channel นะคะ แล้วก็ขอกราบสวัสดีชาวราศีมังกร-ลัคนามังกรทุกท่านนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมนะคะ ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะคะ เดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์นะ เดือนที่ 2 ของปีพุทธศักราช 2567 นะคะ เรามาดูกันว่านะคะ ชีวิตของเพื่อนๆของผู้อ่านนั้นจะเป็นอย่างไรใบแรก ผู้อ่านต้องร้องว้าว เพราะว่า ตั้งแต่เปิดมายังไม่มีใครได้ 10 เหรียญ นะคะ ในพื้นดวงเจ้าชะตาของราศีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรรู้ไหมคะ พื้นดวงของคุณเนี่ย คุณจะมีเขาเรียกว่าดวงเป็นเศรษฐี เขาเรียกว่านั่งกินนอนกินได้สบาย คุณจะต้องมีธุรกิจ มีงาน มีเงินอะไรก็แล้วแต่ที่สามารถหล่อเลี้ยงชีวิตของคุณได้ไปตลอดชีวิตอ่ะ คือไม่มีทางอับจน นะคะ ไม่มีทางลำบาก โอเคแหละว่าตอนนี้นะคะ ในช่วงที่ผ่านมาหรือตอนนี้คุณอาจจะยังต้องทำงาน ยังต้องทำเงินอยู่นะคะ ยังต้องหาเงินอยู่ แต่จะบอกว่าบั้นปลายชีวิต เนี่ยเอาง่ายๆ แค่ใบเนี้ยค่ะ มันก็บ่งบอกแล้วว่าชีวิตของคุณไม่มีทางลำบาก ชาวราศีมังกร-ลัคนามังกร มีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ ดวงปังดวงเฮงคือมาตั้งแต่ต้นปี ตั้งแต่เดือนเกิดของคุณ มาจนเดือนนี้ยังไม่หยุดเลย นะคะ ผู้อ่านเชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะได้เฮงดวงเฮงมาแล้ว ได้จับเงินก้อนใหญ่มาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นโบนัส เป็นเงินรายได้พิเศษ เป็นถูกหวยรวยทรัพย์เล่นหุ้นดวงขึ้น นะคะ จู่ๆขายที่ที่เราไม่เคยขายได้ขายที่ได้เงินล้าน ขายบ้านได้เงินล้าน ขายคอนโดได้เงินล้าน ขายทรัพย์สินที่เราต้องการจะขายทั้งที่พวกนี้คือที่ผ่านมาเราจ่อจะขายแบบนานแล้ว แต่ก็ไม่เคยที่จะทำได้สักทีคือได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นอะไรที่เหมือนดวงดีมากๆ ดวงปังมากๆ เรื่องการเงิน นะคะ ดวงคุณเดือนนี้จะมีโอกาสเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการเงินทรัพย์สินของคุณ บางคนได้บ้าน นะคะ ขายบ้านหลังเก่าซื้อบ้านหลังใหม่ ขายคอนโดหลังเก่าซื้อคอนโดหลังใหม่ บางคนซื้อรถยนต์ราคาดี รุ่นอย่างดี หรือว่า มาสมรรถนะทางเขาเรียกการขับขี่ นะคะ คือได้รุ่นที่ดีหน่อยเพื่อความปลอดภัยของชีวิตราคาหลักล้านขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณมีโอกาสได้ นะคะ หรืออีกในหนึ่งเลย คุณได้งานที่ เหมาะสมกับตำแหน่ง ถ้าพูดเรื่องงานใหม่นะ ได้งานเหมาะสมกับตำแหน่ง หรือบางคนได้ไปทำงานต่างประเทศ ได้เงินก้อนได้เงินหลักแสน ได้เงินกลับมาเมืองไทยบ้านตัวเองหลักล้าน มีโอกาสโยกย้ายถิ่นฐานไปรับงานดีๆนะคะ ไปทำสิ่งดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเงินก้อนมันมาเยอะเลยนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยคุณเจออุปสรรคต่างๆนานามากมาย ความเหน็ดเหนื่อยความเหนื่อยล้านะคะ การวางแผนทำนู่นทำนี่ยังไม่ประสบความสำเร็จ พอมาปี 2567 นี้ ชาวราศีมังกรของผู้อ่านคือดวงปัง มากกว่าที่คิด นะคะ บางคนเนี่ยในเรื่องของการงานเพิ่งจะถูกเรียกไปสัมภาษณ์ เพิ่งจะถูกเรียกไปสัมภาษณ์ไม่นาน ได้งานใหม่และแถมเงินดีกว่าที่เก่าอีก ได้ตำแหน่งที่ดีนะคะ บางคนน่ะได้เงินเพียงพอที่จะส่งตัวเองเรียนต่อปริญญาโท หรือบางคนเรียนปริญญาตรีอีกใบที่2 เรียนปริญญาโทอีกใบที่2นะคะ มีงานที่มั่นคง บางคนได้ทำธุรกิจ จับธุรกิจเป็นของตัวเอง ทำธุรกิจการขนส่ง สื่อสาร ทำคล้ายๆพวกเคอรี่ พวก Flash Express อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณอาจจะมีโอกาสได้ทำ บางคนอาจจะแบบว่าเปิดร้านอาหาร ร้านเครื่องดื่ม ร้านคาเฟ่ อย่างเงี้ยค่ะ มีโอกาสนะ อีกอย่างคือมีงานมั่นคง ได้แต่งงแต่งงานมีเยอะเลยนะคะสำหรับชาวมังกรนะคะ ถ้าพูดในเรื่องของธุรกิจแล้วแน่นอน 10 เหรียญมาขนาดนี้ ชาวมังกรของผู้อ่านนี่ธุรกิจปังยิ่งใครมี เนี่ย ถ้าใครมีแบบว่ามีที่ทาง มีไร่มีสวน นะ สวนไร่ของคุณที่ของคุณที่ได้รับจากมรดกตกทอดหรือว่าคุณได้ไปซื้อไว้เนี่ย มันเกิดกำไรเกิดขึ้น หรือคุณอาจจะไปเขาเรียกว่า ลงพืชผักสวนครัว หรือทำเป็นสวนเกษตร หรือปลูกต้นยางนะคะ หรือปลูกสวนผลไม้ ก่อเป็นกำไรมากมายมหาศาล เผลอๆในอนาคต คุณมีเกณฑ์โอกาสได้ส่งออกไปต่างประเทศ ได้ติดต่อสื่อสารกับคนต่างชาตินะ ได้นำธุรกิจของคุณส่งออก ได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่นะคะ คือแบบว่าเหมือนอยู่เฉยๆอ่ะ ก็มีเงินไหลมาเทมาให้เราจากธุรกิจที่เราได้ทำได้สร้างไว้นะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยประทานพรให้นะคะ ชาวราศีมังกร เพราะฉะนั้นเนี่ย พยายามไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทำบุญให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวประจำบ้านเสมอนะคะ แล้วธุรกิจของคุณจะมั่นคงมากๆนะคะ มีชื่อเสียงนะคะ ยิ่งใคร เขาเรียกว่าติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติอยู่แล้ว อะไรอยู่แล้ว นี่บอกยิ่งไปไกลกว่านั้นอีกนะคะ เพื่อน นะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ และมีโอกาสประสบความสำเร็จยิ่งถ้าใครอยู่ต่างประเทศนะคะ อยู่ที่เมืองนอกเมืองนาอย่างเงี้ยค่ะทำธุรกิจทำงานทำอะไรเงี้ยมีอุปสรรคมากมายแต่สุดท้ายแล้วอ่ะพอถึงจุดจุดหนึ่งคุณร่ำรวยเป็นเศรษฐี เพราะการใช้ชีวิตต่างประเทศมันไม่ใช่ใช้ชีวิตง่ายเห็นไหมคะ คือมันอากาศเหน็บหนาวมันแห้งแล้งมันอะไรอ่ะกว่าคุณจะผ่านจุดแบบนี้มาได้อ่ะ เนี่ยค่ะไม่ใช่เรื่องง่ายนะคุณผ่านมาได้นี่คือคุณรวยเป็นเศรษฐีได้แล้วอ่ะชาวมังกร นะคะเผลอๆได้กลับมาซื้อบ้านมาซื้อทรัพย์สินเป็นของตัวเองเป็นมรดกให้ลูกให้หลานให้ตัวเองเป็น ในบั้นปลายนะคะเป็นในบั้นปลายเป็นแบบนั้นเนี่ยค่ะความมั่นคงเป็นไปได้ทั้งมีบ้านเป็นของตัวเองนะคะซื้อบ้านหลังใหม่ทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะทำธุรกิจขยับขยายสาขานะคะบางคนเนี่ยได้โชคได้ลาภเดินทางไกลไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าคุณจะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ เดินทางไปต่างประเทศลองซื้อลอตโต้ลองซื้อลอตเตอรี่ดูนะคะเนี่ยค่ะเงินล้าน นะคะที่จะมาทำให้ชีวิตของคุณ แบบมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จคือเสี่ยงสักใบสองใบไม่ต้องไปลงทุนเยอะนะคะคุณมีโอกาสได้เงินล้านได้จับเงินล้านนะหรือบางคนที่ผ่านมาอาจจะได้โชคได้ลาภมาแล้วก็ได้ไม่ใช่แค่ตอนนี้นะคะ คือดวงปังมากเลยมากๆเลยอ่ะมันไม่รู้จะพูดว่ายังไงเพราะว่าทั้ง10เหรียญทั้งราชาโชคมาหล่นทับตัวของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะจากหลากหลายอย่างเลยบางคนเนี่ยนะคะถ้า10เหรียญขึ้นตัวตนล่ะผู้อ่านมองว่าตัวคุณเองเนี่ยต้องพูดเลยว่า หนึ่งร่ำรวยด้วย รากฐานครอบครัวอาจจะเป็นคนที่มีเงินมีทองมีที่ดินเยอะอยู่แล้วแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเงินก็เป็นไปได้อีกในหนึ่งคือตัวคุณเองได้ครอบครัวแต่งงานได้สามีภรรยาที่รวยได้ครอบครัวรวยนะคะเนี่ยค่ะไพ่ The Magician ตัวนี้นะคะต้องบอกเลยว่า อุ๊ย คุณพระอ่ะอีกใบ โอ้โหพอเปิดเพิ่มขึ้นมาคือมหัศจรรย์จริงๆเลย นะคะมหัศจรรย์จริงๆเลยนะคะ ชาวราศีมังกร นะคะเขาเรียกว่าชะตาฟ้าลิขิต Wheel of Fortune คือวงจรของชีวิตกงกรรมกงเกวียนของชีวิตพัดผันพลิกผันโชคชะตาให้คุณได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ๆมีชีวิตใหม่ๆในปีนี้ปี 2567 ได้คู่ครองที่ดีมีความมั่นคงได้เงินทองหลั่งไหลมาเทมานะคะได้โชคได้ลาภก้อนโตได้หยิบจับก้อนโตนะคะต้องพูดแบบนี้เลยคือมันดีมากๆนะคะ ใครที่ออกจากงานนะคะ ใครที่ว่างงานนะคะ คุณมีโอกาสได้งานที่มั่นคง มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์กันและได้งานอย่างที่ผู้อ่านบอกนะคะ โชคชะตาฟ้าลิขิต ชาวมังกรทำบุญมาเยอะ บุญบารมีทั้งอันเก่าอันใหม่ มาส่งเสริมกันและกัน ให้ได้สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตคุณ ทั้งคู่ครองต่างๆนานาคือมาหมดเลยนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ หยิบจับไพ่นี่คือบ่งบอกเลยว่าชาวมังกรนี่คือสุดยอดจริงๆของความ มั่งคั่งร่ำรวยในปีนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเริ่มต้นที่ดีตั้งแต่ต้นปีของชาวมังกรเนี่ยมันส่งผลทำให้ตัวคุณประสบความสำเร็จนะคะ หากใครนะคะมีชีวิตที่บอกว่ามีชีวิตที่แย่ยังไม่ดีขึ้นเลย รออีกนิดนึงค่ะ เดือนนี้เป็นต้นไปเอาจริงๆ คือตั้งแต่มกรามาแล้วดวงชาวมังกรนี่พุ่งมากๆนะคะ มีโอกาสได้เขาเรียกว่าได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่นะคะ ถ้าพูดในเรื่องของครอบครัวคู่ครองแล้ว มีโอกาสได้แต่งงาน มีโอกาสได้ทรัพย์สิน มีโอกาสมีชีวิตมีครอบครัวที่มีความมั่นคงนะคะ แล้วก็อาจบางคนเนี่ยอาจจะพอแต่งงานแล้วทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์กับคนรัก บางคนได้ที่ดิน ได้ธุรกิจจากครอบครัว ได้มรดกที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายแบ่งให้ แล้วมาทำเป็น เขาเรียกมาทำเป็นรีสอร์ท มาทำเป็นร้านค้า มาปล่อยเช่าที่ดินมาอะไร กลายเป็นทรัพย์สิน กลายเป็นทรัพย์สินตรงนั้นนะคะ เป็นเงินทองให้ชาวราศีมังกร นะคะ ถ้าคุณมีลูกมีครอบครัวที่อยู่ชาวมังกรเตรียมตัวดีใจได้เลย ถ้าภายในครอบครัวของคุณมี คือครอบครัวของชาวมังกรจะร่ำรวยมากๆนะคะ ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จไปหมดนะคะ ส่วนคนที่โสดแน่นอนผู้อ่านเกริ่นไว้แล้ว คุณมีโอกาสได้เจอคู่ครองที่ดี คู่เนื้อนาบุญ คู่อุปถัมภ์ค้ำชู คู่ดวงสมพงษ์ แต่งงานกันแล้วรวย คือ10เหรียญ แต่งงานแล้วได้โชคลาภ ได้ลูกเป็นอภิชาติบุตร เพราะอะไร เนี่ยคุณจะได้สีภรรยาที่ดี เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งพี่ เป็นทั้งภรรยา เป็นทั้งคู่มิตรคู่ใจ ได้ราชาโชคนะคะ 10เหรียญ แต่งงานกันแล้วรวยแล้วรุ่ง แล้วได้บุตร มีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นเป็น ไม่รู้กี่เท่าอ่ะ นะคะ อาจจะเป็นได้ทั้งราศีพฤษภ นะคะ อาจจะเป็นได้ทั้งราศีพฤษภ มีดาวพฤหัส อยู่ใน ราศีเกิด นะคะ มีดาวพุธอยู่ในราศีเกิดนะคะ ดาวพุธ ดาวพฤหัส ดาวการเงิน ดาวความมั่นคง ดาวความรู้ นะคะ เดือนนี้ชาวราศีมังกรโอกาสเจอคู่ครองมีสูงมาก สูงมากๆ แล้วมาจากทางไกล ไม่ใช่คนบ้านเดียวกัน ไม่ใช่คนบ้านเดียวกัน เป็นคนทางไกล เป็นคนถิ่นอื่น เผลอๆ คุณได้คนต่างชาติย้ายชีวิตตัวเองไปอยู่ต่างประเทศ ไปสร้างครอบครัวที่โน่น ดาวพฤหัสเนี่ย นะคะ ดาวพฤหัส หรือคุณอาจจะเจอคนที่มีดาวพุธ นะคะ อยู่ด้วย หรือชาวราศีธนูมองข้ามได้ไงชาวราศีธนู นะคะ ราศีธนูดาวพฤหัส ราศีพฤษภ นะคะ มีโอกาสได้เจอนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตของคุณเดือนนี้ไม่มีอะไรต้องกังวลเลย คิดบวกพลังบวก เริ่มต้นทำสิ่งดีตัวเอง คุณจะประสบความสำเร็จจริงๆค่ะ ชาวราศีมังกรนะคะ คือตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงตอนนี้ชีวิตของคุณยังไม่มีอันไหนที่มันเป็นลบเลย แค่ระวังอย่างเดียวคือสุขภาพนะ ผู้อ่านจะพูดให้สุขภาพเกี่ยวกับกระดูก ไมเกรน นะคะ ปวดหัวประจำนะคะ เป็นไมเกรนตลอดเวลานะคะ คิดมาก นอนไม่หลับ คุณจะเจอสิ่งนี้แน่นอน แต่อย่างอื่นล้วนเป็นสิ่งดีๆทั้งนั้นในชีวิตของชาวมังกรตั้งแต่ต้นปี ดวงโชคลาภมาตลอดดวงผู้ใหญ่ให้คุณดวงมหาราชาโชคนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าทำอะไรแล้วได้ดีอย่าลืมหมั่นทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ให้กับบรรพบุรุษเราด้วยนะคะ เขาจะช่วยส่งเสริมชาวราศีมังกรยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ดีแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมังกรทุกคนค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ผู้อ่านเรามาเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ